สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับเครื่องจักรกลหนักที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากทั่วโลก และเป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ความประหยัดและเทคโนโลยีการทำงานอัจฉริยะที่สุดจากค่ายญี่ปุ่นอย่าง Komatsu นั่นก็คือ 2025 Komatsu PC200-8 Excavator รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานขุด งานก่อสร้างและงานภาคสนามในทุกสภาพแวดล้อม ก่อนอื่นเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อน ตัวเครื่องของ Komatsu PC200-8 ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Komatsu ไว้อย่างครบถ้วนด้วยสีเหลืองทองที่โดดเด่นสะดุดตา บ่งบอกถึงพลังและความแข็งแกร่งของเครื่องจักรระดับมืออาชีพ ตัวบอดี้ถูกผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียม มีโครงสร้างเสริมแรงพิเศษทำให้ทนต่อแรงกระแทกและการสั่นสะเทือนได้ดีมาก ไม่ว่าจะอยู่ในไซต์งานก่อสร้างที่โหดแค่ไหน เจ้าเครื่องนี้ก็พร้อมทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ในส่วนของเครื่องยนต์ Komatsu PC200-8 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับ Tier 4 Final ให้กำลังสูงสุดถึง 165 แรงม้า แต่ยังคงความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยระบบควบคุมอัจฉริยะของ Komatsu เองที่ชื่อว่า KomTrack ระบบนี้สามารถตรวจสอบข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ผ่านระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เชื้อเพลิงชั่วโมงการทำงานหรือสภาพเครื่องยนต์เจ้าของเครื่องสามารถเช็คข้อมูลทั้งหมดผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ในด้านของระบบไฮดรอลิก Komatsu PC200-8 ใช้ระบบไฮดรอลิกแบบ CLSS หรือ Closed Center Load Sensing System ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ Komatsu พัฒนาขึ้นเองเพื่อให้สามารถควบคุมแรงดันน้ำมันได้อย่างแม่นยำ ทำให้การเคลื่อนไหวของบูมแขนและบุ้งกี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินการยกหินหรือการทำงานละเอียดก็ทำได้อย่างมั่นใจ พูดถึงห้องโดยสารกันบ้าง Komatsu PC200-8 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ควบคุมโดยเฉพาะ ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวาง เบาะนั่งปรับระดับได้มีระบบกันสะเทือนเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงาน พร้อมทั้งติดตั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติและหน้าจอแสดงผล LCD ที่สามารถดูข้อมูลการทำงานทั้งหมดได้อย่างชัดเจน มีการจัดวางปุ่มควบคุมอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ใช้งานง่ายแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นหรือความชื้นสูง นอกจากนี้ Komatsu ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นพิเศษ ตัวเครื่องติดตั้งระบบ Safety Lock เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวของอุปกรณ์โดยไม่ได้ตั้งใจ พร้อมกล้องมองหลังและสัญญาณเสียงเตือนขณะถอยหลัง เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ควบคุมในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้นมาก ฝาปิดด้านข้างสามารถเปิดได้กว้างเพื่อให้เข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญได้สะดวก ทั้งกรองน้ำมันกรองอากาศและระบบคูลิ่งทำให้ช่างสามารถตรวจเช็คและซ่อมบำรุงได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาในการหยุดทำงานและช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องให้นานยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงสมรรถนะในการทำงาน Komatsu PC 200-8 สามารถขุดได้ลึกสุดถึงประมาณ 6.5 เมตร และมีรัศมีการขุดสูงสุดเกือบ 10 เมตร บุ้งกี่ขนาดมาตรฐาน 0.8 ลูกบาศก์เมตร ทำให้เหมาะสำหรับทั้งงานขุดทั่วไป และงานที่ต้องการความละเอียดระดับสูง เช่นงานก่อสร้างอาคารงานวางท่อหรือการปรับพื้นที่เกษตรกรรม สำหรับใครที่กังวลเรื่องเสียงหรือแรงสั่น เจ้า PC 200-8 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนรอบเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิก ทำให้เสียงขณะทำงานเบาลงกว่าเดิมถึง 15%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเหมาะมากสำหรับงานในพื้นที่เมืองหรือไซต์งานที่มีข้อจำกัดเรื่องเสียง และแน่นอนว่ารุ่นปี 2025 นี้ Komatsu ได้ปรับปรุงระบบควบคุมการทำงานให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยการติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลรุ่นใหม่ ที่สามารถตั้งโหมดการทำงานได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดขุดหนักหรือโหมดละเอียดผู้ควบคุมสามารถเลือกได้ตามลักษณะงานจริง โดยรวมแล้ว Komatsu PC 200-8 ปี 2025 คือเครื่องขุดที่รวมทุกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Komatsu เอาไว้ในเครื่องเดียวทั้งประสิทธิภาพความประหยัดความปลอดภัยและความสะดวกสบายถือว่าเป็นเครื่องจักรที่ตอบโจทย์ทั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ผู้รับเหมางานภาคเกษตรและเจ้าของโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องการความมั่นคงในระยะยาว สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องขุดที่คุ้มค่าการลงทุน Komatsu PC 200-8 เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยชื่อเสียงของแบรนด์ความแข็งแกร่งของเครื่องยนต์และบริการหลังการขายที่ทั่วถึงจาก Komatsu Thailand คุณจะมั่นใจได้ว่าทุกการทำงานของคุณจะราบรื่น ไม่มีสะดุดแน่นอน ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Royal Frame ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆจากทุกค่ายทั่วโลกที่จะมาให้ชมกันอีกเพียบ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับเครื่องจักรกลหนักที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากทั่วโลก และเป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ความประหยัดและเทคโนโลยีการทำงานอัจฉริยะที่สุดจากค่ายญี่ปุ่นอย่าง Komatsu นั่นก็คือ 2025 Komatsu PC 200-8 Excavator รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานขุด งานก่อสร้างและงานภาคสนามในทุกสภาพแวดล้อม ก่อนอื่นเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อน ตัวเครื่องของ Komatsu PC 200-8 ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Komatsu ไว้อย่างครบถ้วนด้วยสีเหลืองทองที่โดดเด่นสะดุดตา บ่งบอกถึงพลังและความแข็งแกร่งของเครื่องจักรระดับมืออาชีพ ตัวบอดี้ถูกผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียม มีโครงสร้างเสริมแรงพิเศษทำให้ทนต่อแรงกระแทกและการสั่นสะเทือนได้ดีมาก ไม่ว่าจะอยู่ในไซต์งานก่อสร้างที่โหดแค่ไหน เจ้าเครื่องนี้ก็พร้อมทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ในส่วนของเครื่องยนต์ Komatsu PC 200-8 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับ Tier 4 Final ให้กำลังสูงสุดถึง 165 แรงม้า แต่ยังคงความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยระบบควบคุมอัจฉริยะของ Komatsu เองที่ชื่อว่า KomTrack ระบบนี้สามารถตรวจสอบข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ผ่านระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เชื้อเพลิงชั่วโมงการทำงานหรือสภาพเครื่องยนต์เจ้าของเครื่องสามารถเช็คข้อมูลทั้งหมดผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ในด้านของระบบไฮดรอลิก Komatsu PC 200-8 ใช้ระบบไฮดรอลิกแบบ CLSS หรือ Closed Center Load Sensing System ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ Komatsu พัฒนาขึ้นเองเพื่อให้สามารถควบคุมแรงดันน้ำมันได้อย่างแม่นยำ ทำให้การเคลื่อนไหวของบูมแขนและบุ้งกี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินการยกหินหรือการทำงานละเอียดก็ทำได้อย่างมั่นใจ พูดถึงห้องโดยสารกันบ้าง Komatsu PC 200-8 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ควบคุมโดยเฉพาะ ภายในห้อง